ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาบ้านพ่ออานนะคะเด้อได้ยินว่าพ่ออานเพิ่นเฮ็ดเลขไว้ให้แล้วนะคะแล้วเพิ่นกับฝันนะคะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นถืกยิงนะคะ จะเป็นเพิ่นจะตีเป็นเลขโตใดนะคะ ในคลิปนี้จะมีเลขสูตรคำนวณของพ่ออานกับเลขความฝันนะคะเด้อเพิ่นฝันว่าเพิ่นถืกยิงนะคะ จะมีเลข ความฝันเกี่ยวกับอายุเพิ่นนะคะ จะเป็นตัวใดเขาไปชมนำกันเลยค่ะ เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเลยเด้อค่ะเด้อไปฟังนำกันเลยค่ะ พ่อใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
เอ่อ มื้อนี้จะมาถามความฝันพ่อใหญ่กับเลขคำนวณที่ว่าพ่อใหญ่คำนวณไว้แล้ว แล้วก็ฝันฝันเป็นแบบใดก่อนจะไปเว้าเรื่องเลขเรื่องความฝัน ก็มี เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินมาร่วมทำบุญกับพ่อใหญ่ เพิ่นก็บ่ได้หลาย แต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ที่ออกนามนะคะบ่ประสงค์ออกนามเพิ่นโอนมาให้พ่อใหญ่ หนึ่งพัน บาทค่ะ นะคะฮอดมือแล้วนะคะ
ขอให้มีโชคมีชัยเด้อขอให้พรให้ถือเลขงวดหน้าถือคนเด้อ
งวดนี้แมันบ่พ่อใหญ่งวดนี้
งวดนี้เอ้ยงวดนี้ถือเด้อ
ให้ได้หลายก็เก่านะคะนะ
ให้ได้หลายกว่าเก่า
ค่ะ นะคะพ่อใหญ่แล้วก็อวยพรสั้นๆแล้วนะคะพ่อใหญ่เราเป็นคนเว้าหน่อยๆนะคะแล้วเราบ่ค่อยเว้าหลายนะคะแล้วก็เสียงเพิ่นก็บ่ดังปานใด พ่อใหญ่เว้าความฝันให้ลูกให้หลานฟังกันนะคะฝันว่าจังใด
ฝันว่า เขามายิงเขาเอาปืนมายิงยิงนัดหนึ่ง ก็บ่ตายมายิงอีกนัดสองก็บ่ตาย
อืม
แล้วมายิงนัดสามปืนบ่ออก ปืนสั้น
อืม ปืนสั่น
อ่าปืนสั้นเขามายิง
เป็นหยังคือได้ยิงกันพ่อใหญ่
ความฝันเนาะ
ตา
มัน จักไปจังไดมาจังไดมันมายิงอยู่บอนนอนไปดิ
เอา
อืมมันมายิงอยู่บอนไปดิ
ยิงอยู่บ้านนี่
เออมายิงอยู่บ้านเลย
เอา
มันก็ ย่างมามันยิงโลดดิก็จะนอนแต่ว่ามี มีคนสองคนนอนเฮียงขางอยู่ดิ
จ้า
เออนอนเฮียงขาง เลยเขาไปรบแต่ดิเขาไปรบมันยัน ยันเขายิงซุมนั่น
จ้า
เลยเขาไปรบเลยนอนยิงโอ้นอนลงลงนอนลงก็ยิงเลยนะ
อื
นัดหนึ่ง
ม
พอจะยิงนัดหนึ่งมันว่ามันบ่ตายอีกนัดสอง นัดสองก็บ่ตายกลับขึ้นมายิงอีก
อืม
นัดสามเลย บ่เข้า
ปืนบ่ขับปืนบ่ออก
ปืนบ่ออกวัน
มันเบิดลูกติ
มันปืนด้านนั่นได้บ่ล่ะเออลูกลูกสาม
อื ม มันยิงได้สองลูกแต่ว่าพ่อใหญ่ก็บ่ตาย
บ่บ่ตาย แล้ว
ปืนนี่เป็นปืนสั้นแม่นบ่ค่ะ
ปืนสั่น
อืมปืนจุดสามแปด
ท่านนี้ก็เลยคำนวณว่า ถึงซื่อๆอายุเจ้าของน้ำเจ็ดสามก็เลยซื่อ
อ๋อพ่อใหญ่อายุเจ็ดสิบสามบ่ค่ะ
เออซื่อเลขสามแปดว่าปืนจุดสามแปด
ปืน อืมเราอัน พ่อใหญ่ฝันแต่มื้อใดนี่
ฝันมาขึ้นวัน
คืนวานอืม
อืม ผู้เทือบ่ฝันจักเทือดิ
บ่เคยฝันแบบนี้
บ่บ่มี
แบบฝันช่วงใด
มันช่วงประมาณที่เขา ที่สามที่สี่นี่แหละ
อ๋อตีสามตีสี่
ที่แจ้งมาให้
เขาเจ้าว่าฝันแม่นแน่เนาะตีสามตีสี่
ฝันบ่ ฝันบ่ยาวดิคันฝันสิฝันได้เด็กอ่ะ
ฝันสั้นๆอืม
เออสั้นๆ อันซุ่มฝันล่วงอันล่วงไปเรื่อยนั่นบ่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 จำกัดแล้วก็บ่บ่มีจุด
อืม
นี่แหละมาแปลกๆว่าเขามายิ่งนี่แหละ
ว่ามาเลขว่าใหญ่สิเข้าสองโตติฝันจังซี่ <laughs> ยิงเข้าสองนัดแม่
ก็ยังว่า ก็ยังมันเขาสองนัด
แล้วนัดที่สามยิงแล้วปืนมันบ่ออกไหม
เออ ปืนปืนบอก
แต่ว่าฝันว่าเขาเจ้ามายิงนี่พ่อใหญ่เฮ็ดเลขไว้ไป
อืม
ได้เขียนเลขไว้บ่
บอกว่าท่านได้เขียนดิ
บ่
เออว่าท่านได้ว่าสิ
อื ม
นั่นละว่าจะฆ่านั่นละ
แต่ว่าเลขนี่เฮ็ดไว้แล้วมันบ่ค่ะ
นั่นละ
อ๋อเลขพ่อใหญ่อยู่ในนี่เดี๋ยวสิซูมให้ เอฟ ซี เบิ่งนำนะคะเด้อเลขพ่อใหญ่ในนี่มันสิมีเลขคำนวณกับเลขอายุไอ้กับเลข
ความฝัน
ความฝันมันบ่ค่ะ เดี๋ยวนนทิยาเขียนให้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะซูมให้เห็นนำกันนะคะ เลขคำนวณพ่อใหญ่มีเลขสามโต เจ็ดหนึ่งห้า ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เลขสองโต หนึ่งห้าห้าศูนย์สามศูนย์เจ็ดหนึ่งพ่อใหญ่เน้นตัวใดค่ะ มักมักตัวใดในนี่ในใจพ่อใหญ่มากหลายกว่าหมู่นี่เอาเลขคำนวณนี่เอา
เลขคำนวณนี่มั้ง
มักหลายกว่าหมู่มักตัวใด
เออ สามศูนย์
อ๋อมักสามศูนย์นะคะเดี๋ยวนนทิยาสิวงไว้เด้อค่ะเด้อว่ามักสามศูนย์นะคะ เพิ่นมักสามศูนย์หลายก็มู่แล้วเลขฝันนี่ฝันว่าเขาเจ้ามายิงเอาปืนจุดสามแปดมายิงพ่อใหญ่ แล้วก็อายุพ่อใหญ่เจ็ดสิบสามปีระหว่างสามแปดกับเจ็ดสามนี่พ่อใหญ่มักตัวใดหลายก็มู่
เจ็ดสาม
มักเจ็ดสามนะคะ นะคะว่าไปกลับบนล่างพ่อใหญ่เพิ่นว่าเลขระหว่างปืนจุดสามแปดนี่กับอายุเพิ่นเพิ่นมักอายุนะคะอายุคือเจ็ดสิบสามปีนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะลอกออกมาเป็น เอาเมกี้เขียนตัวใหญ่ๆให้นะคะเพราะใหญ่เพิ่นเอาปากกาปากกาเขียนมันจะตัวน้อยนะคะบางคนอาจจะมองไม่เห็นนะคะนะคะงวดวันที่ เลขของพ่ออ่านนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะลอกออกมาให้เห็นนะคะเด้อ งวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกห้าพ่ออ่านก็ให้เจ็ดหนึ่งห้า ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะคะก็จะมีหนึ่งห้าห้าศูนย์สามศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะ พ่ออ่านเพิ่นบัดมักเลขสามศูนย์นะคะเลขคำนวณแต่ว่าเลขอายุเพิ่นที่ฝันว่าเขาเจ้ามายิงเนี่ยเจ็ดสิบสามปี ใส่ปืนจุดสามแปดยิงนะคะยิงเขาสองนัดนะคะ เพิ่นมักอายุเพิ่นคือเจ็ดสิบสามปีเดี๋ยวนนทิยาสิลอกออกมาให้ เพื่อความชัดเจนนะคะเราก็จะเขียนงวดเขียนวันที่ให้ เขียนให้ละเอียดคักก็นี่นะคะ
มันก็มาฝัน
แบบแบบนี้บ่เคยฝันแม่นบ่
ได้นั่นเลย เออมันฝันจนน้ำมันบ่จำกัดดอกฝันแบบ
อืม
บ่ได้ ฝันมาฝันเอง
แปลกอยู่เนาะ
วัดนี้กูที่ถือเลขอยู่ว่าถือเลขเลขอยู่
คิดว่าสิถือว่านี่ถือถือยิ่งนี่
เออคิดว่าจะถือเออเออคิดว่าจะถือนี่นี่
อืมคิดว่าถือยิ่งสิถือเลขอยู่แม่นบ่
เออเรียกยิ่งถือเลขนี่
ฝันแบบนี้แค่มันบ่
เออไม่เคยฝันแบบนี้ พอถือถือยิ่งอาจจะถือเลขเป็นนี่กันว่า
อ๋อ
งวดนี้
สิบ่ถือสองโตบ่ฝันว่าถือยิ่ง
ยังว่านั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกมากันเด้อค่ะเด้อ
นั่งคิดนานๆเรื่อยๆ
ผิดเดี๋ยว
ตอนสมัย
เยอะอ๋อเนี่ยค่ะ ลอกออกมาจากลายมือนี่ลายมือพออ่านนะคะเด้อนนทิยาลอกออกมาให้แล้วนะคะ นะคะเพื่อความเข้าใจง่ายนะคะนะคะลอกให้แล้วนะคะ นะคะ เลขของพ่ออ่านงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกห้านะคะ เพิ่นให้เจ็ดหนึ่งห้า ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะคะเป็นเลขสูตรคำนวณนะคะ แล้วก็ให้หนึ่งห้าห้าศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะ นะคะ ตัวเน้นเพิ่นว่าเพิ่นมักเลขสามศูนย์นะคะแล้วฟังนี่เป็นเลขความฝันเพิ่นฝันว่าเขาเจ้าเอาปืนจุดสามแปดมายิงแต่ว่าอายุพ่อใหญ่นั่นอายุเจ็ดสิบสามปีนะคะ เดี๋ยวจะให้ไปฟังอีกว่าเพิ่นว่าจังใดนะคะ นะคะไปกลับบนล่างนะคะ กับ พ่อใหญ่อัน ปีที่แล้วพ่อใหญ่ก็เคยฝันว่าเขาเจ้ามายิงอยู่บ่ค่ะ
อ่าเจ็ดสองตะเกียงที่ขายมีเจ็ดสองบ่ล่ะ
แม่นปีที่แล้วพ่อใหญ่อายุเจ็ดสิบสอง
เขาเออ เออเขามาไล่ไล่ขาเลย
ฝันว่าเขาเจ้ามาไล่ขา
ไล่ขาเอ้า อืมเป็นยังขึ้นยังมา ขึ้นยังมาไล่ขากันสี่สนอก
จ้า
มูใช่ขามันตายไม่กันว่าเอ้า ขาก็ขาแม่สนอกเขามาลุ่มขาดิ
อ๋อเขาเจ้ามาลุ่มขา
เออ บักกัน คนดีหลายๆคนมีบางเดียวเขามาตี
อืม
มาตี โอ้ย ตีเลยมันก็ตีนี่แหละจนจนสลบคุณละจนสะดุ้งขึ้นคุณละไป
อืม
ไม่เสียมาตี คุณมานั่งคิดแบบนี้ เขาขากูเนี่ยอายุกูสิบอก อันเลขที่บอกอายุสิบอกเนาะ กูไปซื้อศูนย์เจ็ดสอง
ซื้อศูนย์เจ็ดสอง
มันออกหนึ่งเจ็ดสอง
มันออกเจ็ด บ่แม่นออกสองเจ็ดสองคือหนึ่งเจ็ดสองปีที่แล้ว
นี่ละนั่นละมันออกไปซื้อเนี่ย
ปีที่แล้วมันสิมีเลขออกสองเจ็ดสองกับ
นั่นละ
กับเก้าเจ็ดสองบ่ตอนปีที่แล้วถ้าหนูจำบ่ผิด
กูก็ กูก็เดา กูก็เดาศูนย์ใส่
มันออกสองเทียได้ปีที่แล้วช่วงนี้แหละเจ็ดสอง
เออ นั่นละกูก็เลย ครั้งครั้งหนึ่งกัน ครั้งที่ครั้งที่สองกูไม่ได้ซื้อครั้งที่มันมาออกอะไรอีก
เออมันออกสองรอบเจ็ดสองปีที่แล้ว
นั่นละนั่นละเออ นี่ละ
อ๋อพ่อใหญ่เลยถึงรอบนึง
เออแล้วถึงรอบนึง
ก็ฝันว่าเขาเจ้ามานํขาแบบนี้
เออน้ำขาแบบนี้
ก็ออกอายุ
ออกอายุ
อืม
ก็เลยซื้อศูนย์ ว่าบักมันตีผู้เดียวแหละแต่ว่าตีมันตีมันว่าตีมันขามันตายนะ
อื
กูสะดุ้งขึ้น มันจังได๋คือมานำขากูสิ ถึงเอาบ่เลขมาให้กูซั่นนี่
อืม
เลยอัน ให้เว้ากับน้องชายอยู่ทงหน้าพุ่นดอกเอ้าคันเฮ็ดจังซั่นเจ้าก็บ่ซื้ออายุเจ้าบ่แน่ว่าซั่นว่า
จ้า
เลยเว้ากันคุยกันก็เลยได้ซื้อเจ็ดสอง
มันออกตรงๆเลยเนาะเจ็ดสองอ
ออกตรงๆไปเด้อ ตรงๆไปเลย
ืมปีที่แล้วกับฝันว่าเขาเจ้านำค่ะ
วันนี้ รอบสองคิดว่าสิมาใหม่อีกดิ
อ่า
มันยังมาออกอีกรอบสองอะนะ
รอบสองก็มาอีกแต่ว่าบ่ได้ฝันแมันบ่รอบสอง
บ่บ่ได้ฝัน
ฝันรอบเดียว
คิดว่าสิบ่มานะ
อืมแปลกเนาะ
นี่ล่ะ นั่นก็เลยซื้อ
มันคล้ายๆกันเดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ
เจ็ดสอง เอาบานนี้บานนี้เขามาขามันบ่ล่ะเขายิงนี่บานนี้มันอย่างอื่นเขามายิงเลยดีกว่า
แม่ ยิ่งเลย
อ่า
ค่ะเลขพ่ออานนะคะ เพิ่นว่าปีที่แล้วเพิ่นกับฝันแบบนี้นะคะฝันว่าเขาเจ้ามานำขาเพิ่นนะคะ เลขก็ออกอายุเพิ่นปีที่แล้วเพิ่นอายุเจ็ดสิบสองเลขก็ออกเจ็ดสองนะคะปีนี้ฝันว่าเขาเจ้ามานำขามายิงนะคะ อายุเพิ่นเจ็ดสิบสามปีเด้อค่ะเด้อใส่ปืนจุดสามแปดยิงนะคะ เพิ่นก็เลยตีความฝันเพิ่นมีเจ็ดสามกับสามแปดแล้วเลขสูตรคำนวณก็มี เจ็ดหนึ่งห้า ห้าเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งห้าศูนย์นะคะตัดสองตัวเพิ่นก็มีหนึ่งห้าห้าศูนย์สามศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะไปกลับบนล่างเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นเลขความฝัน กับเลขสูตรคำนวณของพ่ออานในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกห้านะคะนนทิยากับ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะเด้อจดไว้แคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะบ่ชอบกับเบิ่งเป็นการบันเทิงก็ได้นะคะเลขพ่ออานเนี่ยจะบ่ค่อยมีโค้งสุดท้ายนะคะคือโค้งเดียวคลิปเดียวจบนะคะ นะคะ ค่ะพ่อใหญ่หลานก็ขอบคุณพ่อใหญ่หลายๆเด้อค่ะเด้อที่ให้ข้อมูลให้แนวทางกับ เอฟ ซี นะคะขอบคุณค่ะสวัสดี